ยังไม่ทั่วอ่ะทั่วแล้วพี่เริ่มลาก
โอเคปล่อยเลยพี่
ไปเลย โอ้โห ดูดีนะพี่ เพิ่ม speed นิดนึง ใช้ได้เลยพี่เกม ระวังนิ้วและอย่าลืมหักตอนสุด
ไม่เป็นไรผมเรียนมา
โอ้โห
เมื่อกี้
เนียนเลย
ทำเซียนเป็นเรียนมาเลยเนี่ย
เอาอีกป่ะโอ้ยติดนั่นหน่อยหนึ่งว่ะใช่นิ้ว
โอ้โหคือ นิ้วใช่ไหม น่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ฉงน Channel นะครับวันนี้ผมและน้องบัสขออนุญาตแนะนำน้องบัสนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
น้องบัสนี่ก็จะมาร่วมงานกับเรานะครับในส่วนของ creator นะครับก็มีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ถ่าย แล้วก็ตัดต่อครับผม
ถ่ายตัดต่อนะครับก็คือวันนี้นะครับ ไหนๆก็มีทีมงานใหม่แล้วก็เลยอยากจะได้แบบฟอร์มใหม่นะครับก็เลยถามน้องบัสว่ารู้จักที่ไหนสกรีนเสื้อบ้างเดี๋ยวเรามาสกรีนเสื้อใส่กันดีกว่า แต่พิเศษวันนี้คือเรามาสกรีนใส่กันเองใช่ไหม
ใช่ทำเองด้วยป่ะ
อ่าฮะ ทำเองด้วยใช่ไหมบัสรู้จักพี่เขาใช่ไหม
ทำเองด้วย อ่ารู้จักอ่ะ
ขอมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะขอพี่เขาสอนว่าทำยังไงแล้วก็ จะเสร็จไหม
แล้วก็วิธีการทำยังไง จะต้องเตรียมอะไร ยังไง
ก็ลองติดตามดูกันแล้วกันนะครับถ้าวันนี้เราสองคนทำรอดก็จะ แจกเสื้อหลังรายการ1ตัว เอาให้รอดกันเนาะ
อ่าโอเคพี่
ถ้าไม่รอดก็ไม่ได้แจกนะครับก็ลองลุ้นดูกันหลังรายการแล้วกัน ไปดูกัน ดูไอเดีย เห็นโลโก้ก็เท่ละไปกันไปหาเจ้าของร้านไง
เออ
อยู่ไหมเนี่ยอยู่เนี่ย
น่าจะอยู่นะพี่ลอง
นี่ไงลูกสาวเขาอ่ะ
น่าจะใช่นะ
หรือ ว่าเมีย
<laughs> ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาว สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ นี่ไง
ครับผม
พี่เดียใช่ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ คุณเดียนะครับเจ้าของร้านชื่อร้านอะไรนะครับพี่
ดูไอเดียครับผม
ดูไอเดียนะครับจำชื่อไว้นะครับคือวันนี้นะครับผมสองคนบัสเนี่ยจะมาขอให้พี่เดียเนี่ยสอนช่วยทำสกรีนเสื้อหน่อยจะเอาเสื้อของช่องเนี่ยใช้ทำเองใช้เอง
ครับ
แล้วก็ถ้างานผ่านเนี่ยก็จะทำแจกเขาเรียกว่าแจกคน Subscribe ช่องกี่ตัว1ตัว2ตัวเดี๋ยวดูก่อนว่ารอดหรือเปล่านะครับก็หลังรายการเดี๋ยวเรามีแจกของรางวัลตอนนี้ก็ไหนๆก็มาละไอ้ธุรกิจสกรีนเสื้อเนี่ยพี่เดียคือของพี่เดียเนี่ยทำอะไรบ้าง
ได้ครับ ที่นี่นะครับก็จะรับสกรีนงานเสื้อ
ครับ สกรีนเสื้อ
จะเน้นงานเสื้อยืดโดยตรง
อ่าฮะ
ครับผม
ก็ที่ผมดูเมื่อสักครู่ก็มีเสื้อยืดพวกแขนสั้นแขนยาวแล้วก็เสื้อเชิ้ต
ใช่ มีเชิ้ตบ้างแต่ว่างาน
บ้าง
detail เชิ้ตจะค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่ก็จะหนักไปทางเสื้อยืดเป็นหลัก
อ่าฮะแต่ว่ามีออเดอร์มาละ
ทำครับ
ทำ
ถ้าจ้างทำหมด
จ้างทำหมดนะมี
ครับ
เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแล้วก็มีฮู้ดอะไรพวกนี้อ่าฮะก็คืองานหลักๆใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ไอตัวของพี่เดียเนี่ยก็คือเมื่อกี้เดินไปดูกับน้องบัสมันจะมีแบบเป็นลายกราฟิกลายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเสื้อออฟฟิศเสื้อทีมอะไรพวกนี้ก็รับเหมือนกันหมด
ครับ รับเหมือนกันครับ
นะครับก็คืออะไร
ก็คือทุกอย่างอ่ะที่บอกว่าทำให้เสื้อเปื้อนสีอ่ะ
นะฮะ
เป็นเงินทำหมด
ทำหมด
ครับ
แล้วสกรีนของพี่มีกี่แบบอ่ะเป็นสกรีนสีหรือว่าสกรีนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นรีดร้อนอะไรพวกเนี้ย
จริงๆงานสกรีนนะครับมันสาขาย่อยมันเยอะ
ครับ
แต่ว่าที่เนี่ยจริงๆจะสกรีน Partisol
อือฮึ
สกรีนสีจม discharge
ครับ
สกรีนงานฟอยล์
ครับ
คืองานเทคนิคจะชอบมากที่นี่ก็คือ
อ๋ออะไรที่เป็นงานเทคนิค
ใช่คือเรียกว่าที่อื่นเขา สายหัว
อือฮึ
ส่งมานี่ครับ
ส่งมาที่นี่
ก็จัดการได้
คือชอบอะไรยากๆใช่ไหม
ครับมันกลายเป็นว่าตอนเราเริ่มเนี่ยเราเริ่มจะทำเพื่อทดลอง
ครับ
หลังจากนั้นก็เอาทำได้นี่เอาไปทำพอทำได้ปุ๊บเราก็
อือฮึ
โชว์ผลงานเราต่อไปว่าเอ้ยเราทำประมาณนี้นะ
ครับ
ก็มาอีก
อือฮึ
ทุกวันนี้ก็เลยงานที่ได้ก็คือจะไม่ค่อยมีงานง่าย
ไม่ค่อยเป็นงานง่าย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานโหดพอแบบสมควรครับ
อ่าฮะ อ่าฮะแต่พูดถึงว่าถ้างานเราเจาะจงอย่างเงี้ยกลุ่มลูกค้าก็เป็นขาประจำอยู่แล้ว
เฉพาะครับ
เฉพาะเลยใช่ไหมครับ
จะมีการซื้อซ้ำเรื่อยๆก็คืออย่าง ทำเสื้อกลุ่ม
ครับ
ปีที่แล้ว
อือฮึ
ปีนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วอือฮึ
ปีหน้าเตรียมจองไว้ก็มีครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีใจแล้วก็ขอบคุณลูกค้า
เตรียมจองไว้เลยอือฮึ อืมครับ
ครับ
ก็ใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ก็
กลับมาได้นะครับ
กลับมาได้เลย
นานเกินไปแล้วกลับมาทำใหม่ได้แล้วนะครับ
เอาพูดง่ายๆเทียบกับงานประจำกับงานนี้ดีกว่างานประจำอยู่แล้ว รายได้แน่นอนแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจก็ไปศึกษากันเองแล้วกันนะครับหรือถ้าสนใจจริงก็
แน่นอนแน่นอน แน่นอนครับ
ลองหลังไมค์กับทางเพจเราก็ได้เผื่อเราจะตื้อพี่เดีย ให้รับลูกศิษย์
ให้เปิดสอนใช่ไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะให้พี่เดียไปช่วยเราสอนว่าขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้างเนาะถ้าพูดเป็นขั้นตอนเนี่ยมันจะยาวแล้วกัน
เตรียมไฟล์งานไว้ครับ
เตรียมมาแล้วครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวจัดการให้
นะครับ ก่อนอื่นสำคัญมาก
ไฟล์งาน
ไม่ใช่ฝากร้านหน่อย
อ๋อฝากร้านหน่อยครับผมก็สำหรับงานสกรีนนะครับถ้าสนใจทำเสื้อกลุ่มเสื้อกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับงานสกรีนเสื้อนะครับยินดีให้บริการครับผม www ดู-idea .com ครับผมขอบคุณนะครับครับผมฝากด้วย
ไม่มีสปอนเซอร์นะครับก็คือมาทำกันเองสนุกสนุกไม่พี่เดียไม่ได้จ้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้า
เอาจริงเหรอผมเตรียมซองไว้นะ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องให้ใช่ไหม
เปลี่ยนใจ ตัดเมื่อกี้ตัดทิ้ง
สองมา
โอเคครับ
พูดเล่นพูดเล่นนะครับก็นี่มาช่วยกันนะครับเป็นพี่น้องกันก็คือรู้จักกันอยู่แล้วก็เลยมา ทำกันสนุกสนุกตรงนี้ ที่ให้แนะนำตัวก่อนก็คือเดี๋ยวเผื่อใครดูไม่จบคลิปไงเดี๋ยวพี่เดียจะไม่ได้โปรโมทร้าน
ครับผมได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปทำเสื้อกัน
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับสำหรับขั้นตอนที่1นะครับคือเตรียมแบบ
ถ้าผู้ชมอยากจะสกรีนเสื้อนะอย่างแรกต้องเตรียมมาก็ต้องเตรียม
เตรียมตังค์ครับตังค์ก็พอจ้างทำเลย
เตรียมตังค์ด้วยนะ
artwork อะ
อ๋อ artwork นี่ก็คือ ถ้านึกไม่ออกก็นี่เลยมา
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์เลย
ปรึกษา
นึกไม่
นึกว่าจ่ายตังค์เลย
ได้
ออกก็จ่ายตังค์
ไฟล์ที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นไฟล์อะไรครับพี่เดีย
ก็จะเป็น Illustrator ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Photoshop ก็ได้ครับ ได้ทั้งหมด
ฮะ
จริงๆ ถ้าเป็น Illust ก็จะทำงานได้สะดวก ไม่มีระยะที่มันแบบ แตกมันจะย่อขยายได้เยอะ
ก็คือไฟล์ขอเป็น Illustrator นะครับสำหรับแบบ
ใช่ครับ
ชัวร์กว่า อย่างแรกนะครับ เตรียมแบบไฟล์ Illustrator นะครับ
มันจะโผล่ออกมาให้เห็น
ขั้นตอนที่ 2นะครับ เมื่อเราได้แบบมาเรียบร้อย เราก็พิมพ์ฟิล์มต่อนะครับ โดยเครื่องปรินเตอร์ แล้วก็แผ่นฟิล์ม สีละอันเลยใช่ไหมพี่
สีละหนึ่ง
หนึ่งฟิล์ม
ใช่ครับ สีละฟิล์มฟิล์มก็คือใช้สีละอัน ก็กว่าจะออกแผ่นหนึ่งก็ นานครับ เพราะว่าตั้งค่าความละเอียดค่อนข้างสูง
อือหือ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยที่เราใช้ฟิล์มเนี่ยต้องการให้ส่วนที่โปร่งใสเนี่ย
อือหือ
แสงผ่านได้
ครับ
และส่วนที่เราเป็นลายเนี่ยให้มันทึบแสง จริงๆมันใช้วัสดุได้เยอะกว่านี้
อืม
จะใช้กระดาษไข
ครับ อือหืออ๋ออย่างสมัยโบราณเขาใช้กระดาษไขกัน
ก็ได้ ใช่แต่กระดาษไขมันก็จะมีการยืดหดตัวเล็กน้อย
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นงานสีเดียว เราสามารถใช้ไขได้ต้นทุนถูกกว่า
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นงานที่อยากได้ความแม่นยำผมก็แนะนำให้ใช้ฟิล์ม
อืม
ครับผม
ก็คือถ้า เป็นบล็อกของตัวเองที่ออกแบบมาก็คือใช้หนึ่งฟิล์ม ต่อหนึ่งบล็อก
ต่อหนึ่งสีใช่
ต่อหนึ่งสีเพราะฉะนั้นก็คือที่พี่บอกว่าสีหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะ
สีหนึ่ง
ถ้าค่าบล็อก
ค่าบล็อกสีหนึ่งจะอยู่ประมาณ ของผมทำเนี่ยนะ
อ่าฮะ
จะอยู่ที่300 บาท
อ่าฮะ
สามารถใช้แล้วล้างก็คือบล็อกเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้กลับไป
ครับ ไม่ได้กลับไป
แต่ว่าเป็นค่าเปิดเพื่อทำงาน
ครับแต่ถ้าของฉงน Channel เนี่ยมี3สีก็3บล็อก
ครับ
ก็900 บาท
ถูกต้องเริ่มต้นจัดไปก่อน 900
900 บาทนะครับท่านผู้ชม
บล็อกเปล่าๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไร เป็นผ้าที่ทะลุที่สีมันผ่านได้
มัน อือฮึ
แต่ว่าเวลาเราไปใช้ก็คือทำให้มีส่วนที่ผ่านได้กับส่วนที่ผ่านไม่ได้
ครับ
ครับ ก็คือจะทำให้มันทึบ
อ๋อ ก็คือบล็อกนี่จะเป็น standard ใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาฟิล์มอะ มา
ฉายแสง
ฉายแสง
ตัวนี้แหละที่เครื่องตัวนี้แหละเดี๋ยวอีกสักพัก
อ๋อที่เครื่องนี้
แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้พี่เกมไหนๆวันนี้จะมาทำเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมาหัดก่อน
ผมให้ปาดกาวบล็อกสกรีนด้วย
ครับ
ครับผม ขั้นตอนการปาดกาวบล็อกสกรีน ก็คือใช้อันนี้เขาเรียก รางปาดกาว
ครับ
เราจะเอากาวเทในนี้พี่
อือหือ
กาวเทในนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยก็คือตัวเนี้ย พอกาวเราใส่ไปตรงนี้นะครับ แล้วเราเอียงมันลงนี้ปุ๊บกาวมันก็จะแตะที่แผ่นแล้วเราก็ลูดมันขึ้น
อืม ครับ ให้ติด
ใช่ พอใกล้สุดปุ๊บพี่หักนิดนึงเพื่อเก็บกาว
เพื่อเอากาวออก
ปาดด้านหน้า ปาดด้านหลัง
อืมครับ
เพื่อให้ได้เป็นกาวเคลือบอยู่ที่ตัวบล็อกสกรีนทั้งสองด้าน
อืมครับ
จะบอกเลยว่าพี่จะเป็นช่างสกรีนรอดไม่รอดเพราะกาวเนี่ยปาดทุกวัน ใจเย็นนะพี่มันจะเหนียวนิดนึง
อือฮึ
เดี๋ยวพี่เกม ใช้การเทให้มัน พร้อมใกล้ๆไว้เนี่ย
อ๋อคือให้มันพร้อมไหล
ให้มันใกล้ๆไว้เตรียมตัว ผมขอให้พี่ประสบความสำเร็จครับ
ไม่มีปัญหาสบายมาก
พี่ฝังเข้าไปปุ๊บแล้วเทให้กาวมันเข้าไปแปะ
อ่าครับ
นะ ยังไม่ทั่วทั่วแล้วพี่เริ่มลาก
โอเคไปเลยพี่
ไปเลย โอ้โหดูดีนะพี่เพิ่ม speed นิดนึง ใช้ได้เลยพี่เกม ระวังนิ้วและอย่าลืมหักตอนสุด
ไม่เป็นไรผมเรียนมา
โอ้โห
เมื่อกี้
นั่นน่ะเนียนเลย
ทำเซียนเป็นเรียนมาเลยเนี่ย
เอาอีกป่ะโอ้ติดนั่นหน่อยหนึ่งว่ะใช่นิ้วก้อย
โอ้โหคือ นิ้วใช่ไหม นานกลับด้านพี่กลับด้านเดี๋ยวเราจะโค้ดด้านหลังแล้วค่อยเก็บครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ติดนิ้วก้อยเก่งไงเป็นเกย์นิ้วก้อยมันจะชี้หน่อยนึง
แล้วที่สำคัญนะเวลาพี่ปาดกาวปากพี่จะไม่รู้ตัว เทไปเลยพี่เทไปเลยไม่หก
โอเค
ครับแล้วก็ลาก ขึ้น เสียงดีพี่ เสียงนี้ใช้ได้ความเร็วใช้ได้
เสียงเสียงไงอุ้ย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 ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวจะโดนแบนแล้วก่อนเดี๋ยวช่องจะปลิว หักอย่าลืมเดี๋ยวกาวล้น โอเค
ตัวอีของเราเนี่ย
ทีนี้ พี่ไม่ต้องเทสกู๊ปพี่ตั้งสกู๊ปตรงๆแล้วลากขึ้นเป็นการเก็บ พี่นั่นแหละครับลากขึ้นเป็นการเก็บเดี๋ยวพี่จะสังเกตได้ว่ากาวส่วนที่เกินมันจะค่อยๆตกเข้ามาเห็นไหม กาวส่วนที่เกินมันค่อยๆเก็บกลับเข้ามา
อ๋อมันมีเก็บกาวไม่งั้นจะเปลือง
ใช่วิธีนี้จะทำให้มันบาง ถ้ามันหนาไปมันก็ขึ้นยากพี่ ครับกลับด้าน
อันนี้มันหมดบางไปหรือเปล่าตัวนี้
ไม่เป็นไรครับโอเคครับ ใช้ได้ครับ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะขึ้นกาวในห้องมืดกัน ห้องมืดที่ไม่มีแสง
เพราะทำไมพี่
UV เพราะว่ากาวมันไวต่อ
กาวมันจะเสีย
UV มาก
อ๋อ
แต่ว่าสมัยเนี้ยกาวมันเป็นรุ่นใหม่พี่ มันรับ UV ค่อนข้างน้อย
เอาอีกรอบปะ
ไม่ต้องแล้วจบแล้ว
อันนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับใช้ได้
โอเค
ถือว่าผ่านครับเอาไป9เต็ม10ติดรอยนิ้วก้อย
ได้ใช่ไหม ต้องทำกี่อันสามอัน
ผมเตรียมส่วนที่เหลือไว้ให้แล้วเพราะว่าถ้ารอกาวแห้งจริงๆมันใช้เวลานาน
อ๋อเหรอครับ
ครับผมนี่คือตู้ถ่าย
อ๋อ
บล็อกสูญญากาศก็คือตู้นี้มี หน้าที่คือปล่อยแสง UV
ครับ
ขึ้นมาเพื่อให้กาวแข็งตัว
ไอ้กาวที่เรา
ปาดไว้เมื่อกี้
ป่าเมื่อกี้แข็ง
ใช่แข็งแห้ง
อือฮึ
แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันเป็นฟิล์มเนี่ยบังแสง UV เพื่อไม่ให้กาวตรงนั้นแข็ง
อือฮึ
มันก็จะเจาะทะลุได้
อื
พูดอาจจะยังงงๆเดี๋ยวหลังจากเสร็จเนี้ย
ม มาดูภาพกัน
รู้เรื่องครับ พี่จะเห็นได้ผมทำ mark ตรงนี้ไว้แล้วเป็นแป้น
ครับ
พี่วางได้เลยกลับหัวครับ
กับหัวเอาสีไหนลงก็ได้ใช่ไหม
เอาด้านนี้
ด้านไหนลง
ด้านนี้ครับโอเค
อ๋อเอาด้านที่พิมพ์อ่ะขึ้น
ครับ พี่เกมจะเห็นตัวนี้ครับพี่ตั้งให้ตรง
อาจจะข้างล่างไม่ตรง
ถ้าเกิดสายตาไม่ได้ก็
โอ้โห
สองครั้ง
ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับผม เห็นไหมครับ
เห็น
ชัดไหม
ชัดแล้วข้างล่างก็ต้อง
ก็ตรงกับตัวเนี้ยมันจะเหลื่อมนิดนึงยึดเส้นตัวตั้งเป็นสำคัญ อาจจะเหลื่อมจากการพิมพ์นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็บล็อกเมื่อกี้ที่เราทำไว้ สมมุติว่ามันแห้งแล้วล่ะ นี่คือบล็อกกาวที่เราปาดจนแห้งไปแล้ว แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับที่เราปาดไว้เมื่อสักครู่
พี่เกมวางไว้เลยครับแล้วก็ให้หมุดตรงนี้เสียบตรงนี้ที่เหลือก็เอาบล็อกเข้าไปข้างใน วางไปเลย ครับผมเข้าไปเลยพี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับมันอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วเรางั้นเราก็ปิด ปึ๊บ ตู้ตัวนี้มันจะเป็นตู้แวคคัมหรือว่าตู้ลมดูดอัตโนมัติมันจะดูดลมออกจากตรงนี้เพื่อให้ฟิล์มกับบล็อกสกรีนแนบกัน หรือถ้าบางที่เขาไม่มีก็จะใช้ของหนักๆวางทับให้เรียบก็ได้เหมือนกัน เราก็จะเริ่มแว็ก เรียบแน่นดีก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิด UV
อือฮึ
ผมตั้งเอาไว้อยู่ประมาณ50วิ นะครับก็
50 วิ
เป็นประธานครับกดเลยครับรับรองไม่ยิงออกไปแน่จรวด
ขอเพลงมหาฤกษ์ด้วยครับตัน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 
ครับผมก็เนี่ยก็จะนับเวลาไปจนมันครบ50วินาที
โอเค
ก็บล็อกนี้ก็จะต้องถูกเอาไปล้างด้วยนะ20-30 วิก็เริ่มฉีดได้เลย
อ๋ออย่างนี้คือออกแล้วใช่ไหม
ฉีดได้เลยพี่ ฉีดเลย
ใส่ได้ อ๋อก็คือไอ
เสร็จแล้วเราก็ไปตัดเอง
ครับ
ครับผม ได้ไปแล้ว1บล็อก
พอนึกภาพออกยังครับ
สีที่ 1
เรา ลงกาวไว้เรียบร้อย เอาตัวฟิล์มมา ปิดลายแล้วก็ฉายแสง ให้ ส่วนที่ไม่ได้โดนปิดเนี่ย มันแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปล้างจากส่วนที่มันไม่โดนแสงเนี่ยมันจะไม่แข็งเราก็เลยเอาน้ำล้างออกเป็นบล็อกตัวนี้ได้ นี่คือขั้นตอนที่3
ครับ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับโอเค
ครับผมไปตากแดด
โอ้แดดเป็นใจมากเลย
เขาให้ยืนพี่ให้ทำแบบนี้
เอาให้ต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่รอจนกว่าจะแห้งค่อยเข้ามานะครับ
โอเค อ๋อก็คือขั้นตอนที่
ครับ
4ไป ทำบล็อกกันต่อ
โอเค อย่างนี้
ครับ
เล็กๆแบบนี้ครับจริงๆวิธีปิดมันมีทำได้หลายแบบ ถ้าเราสกรีนไม่เยอะเนี่ยก็ใช้สกอตเทปแปะไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าอย่างปกติจะใช้กาวกับพู่กันแต้ม แบบนี้ลักษณะ เก็บไว้ ปึ๊บ แค่นี้ นี่ก็ไม่รั่วแหละ
แล้วมันแห้งแห้งเลยใช่ไหมพี่
ครับผมแป๊บหนึ่งก็แห้งครับนะปิดนี้ก็ได้
อืม
อันนี้โอเคถือว่าน้อยมากแค่นี้
อือฮึ
ครับผมก็ปิดไปสี่ด้าน
อ๋อ
ครับ
โอเค มาได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋อโอเค เสียวเสียว
โดนบ้างก็ไม่ทะลุ เส้นนี้ เพื่อบอก center ของตัวงานนะครับแล้วก็
อืม
ครับหมุนมาเลยให้แน่นเลยครับ ทีละข้างก็ได้สองข้างพร้อมกันก็ได้ เอาละครับ
หัวเคลื่อน
พอโอเคใช้ได้อยู่ทีนี้พอประมาณพอครับเราก็จะ ทำซ้ำกันจนครบ
อือฮึ
3 บล็อก
โอเค
ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ ซึ่งสีที่สกรีนเราเนี่ยเป็นสีพาร์ติซอล
ครับ
ต้องผ่านเครื่องอบถึงจะแห้ง
ครับ
ถ้าไม่งั้นเขาก็จะไม่แห้งของเขาก็เปิดเครื่องอบไว้
จะไม่แห้งเลยใช่ไหมพี่
ไม่แห้งครับยังไงก็ไม่แห้ง
ตากแดดก็ไม่แห้ง
ไม่แห้งครับแดดก็ไม่แห้ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวหนึ่งเป็นตัว test เริ่มจากสีขาวนะครับ เนี่ยสีพาร์ติซอลเราก็จะใช้อย่างนี้ เปิดทิ้งเอาไว้ก็ไม่แห้ง
อืมเหรอครับ
ก็ทิ้งเอาไว้
อืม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 
ครับ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใช้อันนี้เขาเรียกว่าแปรงปาดหรือมันเป็นยาง ใช้ปาดสีที่เป็นเวลาเราสกรีนถ้าเป็นเสื้อสีดำเนี่ยเราจะสกรีนสีละ2รอบ
สองรอบ
ใช่อย่างนี้เป็นต้นสีขาวเริ่มสีแรก เวลาสกรีนนะแปรงให้เอียง45องศาออกแรงกดพอประมาณแล้วก็ดึงเข้าหาตัว
ครับ
เนี่ยดึงจนแบบอ่ะหน้าสะอาดดีแล้วปุ๊บแล้วก็พอ เชิญครับ
อ๋อพี่ลงสีแล้วเนาะ
ทีนี้ก็
สีขาว
เริ่มสีขาวก่อน
ไปลุย อาบยัง
เอาละครับเชิญครับ
45 องศา
ครับ
ต้องเอาดุมนี้ด้วยไหม
ระวังเสื้อโดนด้วย
ต่อไป <laughs> ไม่มาเห็นไหม ไม่ง่ายนะตั้งแปรง45แล้วออกแรงกดนิดนึง
มันต้อง
เอาลากมา ประมาณนั้นครับปาดแล้วหน้าต้องเรียบแบบนี้ไม้สุดเลยเขามาอีกโอเค พอไปวางแปรงข้างใน ยก ครับผม เฮ้ยดูได้นะเนี่ย เหมือนเดิม สีแดงนี้เราลากสั้นหน่อยเพราะลายเราอยู่แค่นี้
ครับ
ครับ บึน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 
เออถ้ามันติดอย่างเงี้ยพี่
ไม่เป็นไรครับ
ต้องเก็บขึ้นมายังไง
อยู่ที่เทคนิคตอนบิดข้อแปรงขึ้นมาครับ
อืม
มันดึงกลับได้ ไม่เป็นไรครับ ไว้อย่างนั้นได้เลยครับ ตอนหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะนับเป็น1แปรงอย่างเงี้ยเขาเรียก3แปรง2รอบ วางไว้ของแปรงในการเอียงก็มีผลต่อน้ำหนักสีที่ลงครับ ยิ่งเราเอียงมาก 30 องศาอะไรเงี้ยสีก็จะลงเยอะ แต่ความคมมันก็จะหาย ที่มาตรฐานก็คือ 45 ที่แนะนำแค่เอียงแปรงนะ สีที่ลงก็จะต่างกัน
อือฮึ เหรอพี่
ใช่ครับ เราสามารถเลือกองศาได้ว่าเอาลงประมาณไหนแค่ไหน
นี่ลงเยอะลงน้อย
เยอะ เนี่ยกำลังสวยอย่างนี้นะ เนี่ยกำลังสวย เส้นจะคมกิ๊บเลยตัดมาคม เก็บสีหมด นะ
มือใหม่หัดรูด
ความแข็งของแปรงก็มีส่วน ทำงานง่ายขึ้นไหม
อืมง่ายขึ้นพี่
ครับ ความแข็งความนุ่มของแปรงความคมของแปรงมีผลหมด โอเค ได้อยู่ เรียบร้อยครับ สวยงาม
โอเค ได้ได้ได้ ครับผม
ครับลงสกรีนนะครับ ดูไอเดียซิลสกรีนนะครับสตูดิโอติดตามได้ 3 ช่องทางเว็บไซต์ www.do-idea.com Facebook นะครับดูไอเดียเสื้อครอบครัวสะกดภาษาไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาคงแปะลิงก์ให้ผมว่าในการทำพาริซอล ขั้นตอนสุดท้าย มันคือการที่เรียกว่าถกอบหรือว่าอบสุกนะครับ เราจะต้องทำลักษณะนี้ก็คือ การดึงเสื้อขึ้นแบบนี้
อืมครับ
นะครับ ให้มันลอย แล้วก็เข้าไปอบ พอดึงเสื้อขึ้นปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิของผิวผ้าจะสูงมาก สังเกตนะ เนี่ย จะมีควันลอยขึ้นแบบนี้นี่คือสีสุก จะดึงแล้วก็จะแบบเซ็ตตัวเต็มที่และไม่แตกไม่ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ 170 เนี่ย สีพาทิซอลเขาก็จะสุกเต็มที่
อันนี้เครื่องจักรความเร็วอ่ะ
ไม่ใช่ความร้อน
อ๋อ ความร้อน
เห็นไหมครับ เนี่ยคือสุกแล้วเรียบร้อย
กินได้
กินได้ควายสุกแล้วขอจิ้มแจ่วด้วย
<laughs> สึกแล้ว
ปลาย่าง
ขอบ คุณ
ก่อนที่จะรีดปรับหน้านี่
ครับใช่ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียหาย อันนี้เขาจะเป็นเครื่อง ที่ทำความสะอาด
ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษมันคือเครื่องชีดผ้า
โอ้ yeah that's right
ครับ yeah
สำเนียงเป๊ะมากนะ
อ๋อ
ออกเลย
อืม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 
ไม่เสีย
ครับ
ซ่อมได้ แก้ไขได้
อืม ครับ
แล้วก็เอาไปรีดต่อได้ครับ
อืมโอเคครับ
ถอดเสื้อมาครับบาสถอดเสื้อมาครับ
อ๋อพี่ด้วยเปล่า
เอาด้วยแล้วเนี่ย ตายแล้วเอายิงเลย เวลารีดก็เกมเลื่อนเข้ามาอยู่ประจำตำแหน่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้สองข้าง
อือฮึ
เพื่อสองข้างเพื่อกันมือเราไปอยู่ตำแหน่งที่อันตราย
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยให้ใช้สองมือ จะทำแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่ถึงผมลองแล้ว
ไม่ถึงมือสั้นมือสั้น
ผมลองแล้วไม่ถึง ก็เลยต้องอย่างนี้ พยายามฝืนแล้วไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวแรกก็คืออย่างนี้ปึ๊บ เครื่องก็จะทำงาน หนีบลงไปให้ความร้อนไปด้วย
อืม
แล้วก็บดอัดขยี้เข้าไป
อืม
จนมันเรียบเนียนและนุ่ม ครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เป็นอันการเสร็จสิ้นขั้นตอนของงาน พี่จับผิวงานได้ครับ ตอนนี้มันจะร้อน
ร้อน
<laughs> แหมพี่ก็ต้องทิ้งช่วงให้ผมเล่นสิ อันนี้คือที่รีดแล้วกับที่ยังไม่รีดเห็นไหม
นี่เงา
อืม
มัน
ความเงาความมันของผิวงานไม่เหมือนกัน ความเรียบเนี่ยเห็นไหม ไม่เหมือนกัน เอาละครับ
อยากมันก็ต้อง
ใช่
รีด
ใช่ จริงๆขั้นตอนนี้ที่อื่นเขาข้าม ก็มีก็คือมันสามารถส่งได้แล้วเหมือนที่ผมบอกนะพี่แต่ว่าผิวงานมันจะ
ครับ
ได้สัมผัสคนละแบบกัน
อืมครับ
เราก็จะยอมเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะไม่ถึงมือ
นะทำแบบเซียนโอ้ยมาต่อละเนี่ย
นั่นถูกต้อง
ใช่ไหม เอาไว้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 
นาทีหนึ่งผมรีดได้6ตัว เอานี้ ครับผมเรียบร้อย เป็นอันสวยงาม
อ่ะปรบมือ
ครับผม ปรบมือสิครับรออะไรเรา
ปรบมือเลยครับถือกล้องทำไม
ใช้เวลาทั้งหมด6ชั่วโมงในการทำเสื้อ4 ตัวครับปรบมือสิครับรออะไร
ใช่ คำตอบก็คือ
เยี่ยมจริง
จ้างเอาครับดีที่สุด ใช้แดม
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อ๋อหล่อไหม ต้องทำได้ไง ก็วันนี้นะครับ เรียบร้อยกับเสื้อ ฉงน Channel ตาดาแดง ก็ขอบคุณพี่เดียมากนะครับ ขอบคุณอีกรอบครับครับผม
ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
ก็ จากการได้มาลงมือทำเองแล้วนะครับ บอกว่าทำไม่ยากนะครับ แต่ว่าไม่ง่ายเพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์มีทักษะ อะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าถามว่าสกรีนเองคุ้มไหมผมตอบเลยว่าไม่คุ้ม จ้างดีกว่าครับ ไม่ได้ขายของให้ร้านกันนะครับ แต่ว่ามันไม่คุ้มจริง ๆ อย่างวันนี้เรามาลองทำเสื้อใส่เองกับของช่องเราเนี่ย โอ้ใช้เวลาทั้งวันเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยปิดทำไมกำลังสนุก
กำลังจะยาวเลยเนี่ย
โอ้โห
ใช่เห็นโทรมาขายประกันหรือเปล่า
ครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบเรื่องของการสกรีนเสื้อนะครับ อยากได้เสื้อกลุ่มเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถติดต่อทางพี่เดียได้นะครับ ก็ช่องทางติดต่อก็จะขึ้นด้านล่างให้นะครับ ทั้ง Facebook Fanpage หรือว่า
เว็บไซต์
เว็บไซต์นะครับกับของทางพี่เดีย
ครับผม ก็ ดักทุกช่องทางครับไม่พยายามไม่ให้หลุดไปไหน
ครับผม ใช่เราขายของ
ครับผม ขายของแล้วครับ
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ คลิปนี้นะครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามช่องฉงน Channel ของเราได้นะครับ ก็กดปุ่มแดงๆด้านข้างนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แต่วันนี้ เรามี
กดไหนพี่กดนี่เหรอ
กด
หาอยู่เนี่
ตรงไหน
นี่ไงนี่
ยผมหาอยู่เนี่ย
อ๋อตรงนั้นเอง
อ๋อ
นี่ เราทำสำเร็จเผื่อไว้อีกหนึ่งตัวไซส์ L ครับ บอกก่อนว่าเป็นไซส์ L มีตัวเดียวนะครับ Limited Edition นะครับตัวนี้
ใช่ ถ้าใครใส่ไม่พอดีก็กรรไกรเลาะ
ให้ไปตัดเพิ่มเอา
ให้ไปแก้ เก็บไว้ก็ได้เผื่อบางทีว่าช่องเรามีครบล้าน subscribe อาจจะ แบ่งปันหุ้นส่วนให้กับคนเจ้าของเสื้อตัวนี้นะครับ <laughs> พูดไปงั้นแหละ ก็วิธีการนะครับ ถ้าใครตอบคำถามถูกว่าร้านของพี่เดียตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราชนะครับ ไม่ใช่พศนะ ปีคศเท่าไหร่นะครับ ตอบถูกเป็นคนแรกนะครับ ในคอมเมนต์ของด้านล่างคลิป รับไปเลยเสื้อฉงน Channel นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ ว่าร้านพี่เดียเปิดตั้งแต่ปีอะไร เราก็มีลิงก์ร้านพี่เดียอยู่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ก็ลองไปดูกันดูนะครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณพี่เดีย
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ